สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ เป็นเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ร้ายให้คิดไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Tower นะครับ เด็กถือถ้วย10ไม้ ไพ่ Strength Justice นะครับ9ดาบ ไพ่ The Hermit 8ไม้ ไพ่ The Moon ไพ่ใบสุดท้าย อัศวินถือถ้วยนะครับ อิทธิพลใต้สำรับ1ไม้นะครับโอเค รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวราศีธนู ลัคนาธนู ไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยเนาะ เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีแนวความคิดมีจินตนาการ มีในเรื่องของการต่อยอด การพัฒนาที่ดี มีในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีมากขึ้น หลังจากที่คุณอาจจะมีความติดลบ มีในเรื่องของความเนกาทีฟอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ปัญหาสิ่งต่างๆของคุณน่ะยังสามารถเคลียร์ได้นะ คุณไม่ต้องกังวลจนเกินไป เพราะเด็กถือถ้วยเป็นอะไรที่เป็นจินตนาการความคิดการวางนะครับ ปล่อยวางนั้นแล้วก็สามารถที่จะมีแนวโน้มของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของความสุขความสมหวัง หรือยังแปลว่ามีข่าวดีเข้ามาได้ด้วย ถ้าชาวราศีธนูแล้วก็ ลัคนาธนูอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบปรับตัวการเรียนรู้การเข้าใจ เพราะเด็กถือถ้วยแปลว่าการปรับตัวด้วยนะครับ แปลว่าแบบเราต้องรู้จักที่จะมีอะไรที่มันเป็นการมองโลกในแง่ดี positive มากขึ้นนะครับ มันจะทำให้ตัวคุณสามารถที่มีการพัฒนา มีการต่อยอด มีการเติบโตในเรื่องของ สภาวะจิตใจนะครับ ในระดับจิตวิญญาณ ในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆ ทำให้ตัวคุณพัฒนามากขึ้น อิทธิพลของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยมาพร้อมกับไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit เนี่ยนะครับ เป็นไพ่ของการเรียนรู้การปรับความเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น คุณอาจจะแบบมีปัญหา มีในเรื่องของความเครียด ความวิตก ความกังวลเข้ามา แต่คุณจะสามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้ สามารถที่จะหาทางแก้ไขได้ สามารถที่จะสะกดข่มในเรื่องของภาวะความรู้สึกสิ่งต่างๆ ที่คุณนั้นได้เผชิญหน้ากับมันก็คือไพ่ Strength Strength เนี่ยแปลว่าผู้หญิงคนนี้กำลังง้างปากสิงโตอยู่ และมีรูป infinity อยู่ข้างบนศีรษะของเธอ มันแปลว่าถึงแม้คุณจะเป็นผู้หญิง แต่คุณก็สามารถง้างปากสิงโตได้ แปลในอีกชั้นหนึ่ง แปลว่าถึงแม้เราจะมีกำลังที่น้อย แต่อุปสรรคอาจจะใหญ่โตกว่าสิ่งที่เราเป็น แต่เราสามารถแก้ไขได้นะ เราสามารถที่จะหลุดพ้นปัญหาตรงนี้ได้นะ ถ้าเรารู้จักปรับปรุงเรียนรู้และพัฒนาเข้าใจในสิ่งที่มันแบบควรจะต้องเป็นอะหรือบางคนอาจจะมีความหนักอกหนักใจ มีความรู้สึกที่แบบต้องเปลี่ยนแปลง ต้องมีการโยกย้าย หรือบางคนอาจจะต้องแบบใช้ skill ใช้ทักษะ ความสามารถสิ่งต่างๆ ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะดูเหมือนไม่ถนัด แต่เราต้องไปทำงานเหล่านั้น ที่ทำให้เราต้องแบบมีการพัฒนาต้องมีการ action นะ เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ละ เราต้องแบบมีการเรียนรู้ มีความแบบเขาเรียกว่าต้องพยายาม active มากกว่านี้ ในการที่จะทำงาน แล้วก็สามารถไปแบบเรียนรู้อะไรที่ทำให้เกิดต่อยอดพัฒนากับในเรื่องของการงานที่ดีได้ มีไพ่ใบนี้ Eight of Wands Eight of Wands แปลว่าการเรียนรู้การปรับการมีจินตนาการมีความคิดที่ดี มีในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ เพราะว่าถ้าเกิดไพ่หนึ่งไม้มาพร้อมกับไพ่ The Hermit แปลว่าเราสามารถเรียนรู้ เราสามารถปรับรูปแบบ เราสามารถเข้าใจในการเรียนรู้ในการพัฒนาสิ่งเหล่านั้น เช่น คนราศีธนูนะครับ บางทีคุณอาจจะเคยเปิดหน้าร้าน แล้วคุณอาจจะขายของบางอย่าง แต่ในยุคสมัยนี้มันต้องทำออนไลน์นะครับ เราก็อาจจะถูก disrupt ไป disrupt หมายถึงการที่แบบเขาเรียกว่าเสื่อมความนิยมในเรื่องของสิ่งเหล่านั้น เช่น บางคนเปิดร้านขายหนังสือ เดี๋ยวนี้เขาไม่อ่านหนังสือกันแล้ว อ่านอยู่แต่น้อยลง ถูกไหม หรือแทบไม่อ่านกันแล้ว เขาก็เสพโซเชียลหมดแล้ว ถูกไหมครับ บางคนเปิดร้านขายซีดี ขายวิดีโอ ขายอะไรแบบนี้ สมัยก่อนน่ะ มันก็มีYouTube มา disrupt ถูกไหม แบบนี้เป็นต้น เราอาจจะต้องปรับต้องเปลี่ยน หรือบางคนทำการเขาเรียกว่าทำการค้าในเรื่องของการขายของนะครับ ขายต่างๆ เช่น สมมติบางคนอาจจะค้าขายในเรื่องของกับข้าวใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำ Delivery แบบนี้เป็นต้น คุณก็ต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ในการทำ Delivery ถูกไหม หรือบางคนขายในเรื่องของสินค้าต่างๆ อุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวนี้เขาเอาขึ้นบนออนไลน์หมดแล้วอะนะครับ บน e-commerce หมดแล้วอะมันก็ยากแล้วนะที่เราจะอยู่ในที่ที่เดิม มีทางรอดทางเดียวที่เราจะยังควบคู่กับธุรกิจดั้งเดิมของตัวคุณเองได้นะ ก็แปลว่าคุณก็ต้องทำออนไลน์ควบคู่ไปด้วย เพื่อให้ตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็พัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นไปให้ดีขึ้นอีกนะครับ อิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้นะครับหมายถึงการต่อยอดหมายถึงการพัฒนาหมายถึงการเรียนรู้หมายถึงการแบบมีไอเดียมีความคิดนะครับมีโปรเจกต์สิ่งใหม่ๆที่คุณอยากจะรังสรรค์อยากจะมีการแบบพัฒนาที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นเนาะก็แสดงว่ามีโอกาสทิศทางที่ดีแล้วนะครับ และมีอีกหนึ่งกรณีสำหรับใครบางคนที่อาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจนะครับเหนื่อยหนักกับการแบกภาระในเรื่องของการงานเหลือเกินจากไพ่ Ten of Wands Ten of Wands เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีงานมาสะสมมาคั่งค้างนะครับเพราะมันอาจจะเป็นช่วงของเดือนที่แล้วเป็นช่วงวันหยุดสงกรานต์เนาะแล้วพอช่วงเดือนพฤษภาก็แบบทำงานแบบเยอะเกินไปรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลเนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจสิ่งต่างๆแล้วทำให้เกิดแบบความรู้สึกแบบไม่โอเคในสำหรับบางคนก็อาจจะมีความทุกข์ใจมีความวิตกมีความกังวล จากไพ่ The Moon กลัวว่าอาจจะตกงานหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะมีการดีเลย์นะครับหรือเป็นในเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบจ้างออกพนักงานออกสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างประจำก็อาจจะแบบ มีปัญหาในเรื่องของการถูกจ้างออกนะครับส่วนใครที่เป็นแบบเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีแบบรายจ่ายเยอะรายได้ก็อาจจะน้อยลงมีความทุกข์ใจตรงนี้หรือใครทำงานประจำนะครับก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแบบนี้เป็นต้นมันก็มีหลายกรณีเนาะที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกแบบการงานมันดูแบบเหนื่อยอะหนักนะหรือบางคนอาจจะมีความคิดมากด้วยเพราะว่าเราแบบคุณอาจจะคิดว่าตัวคุณเองอะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าที่จะต้องออกไปหรือจะต้องไปตกงานหรือว่าจะต้องยังไงอะไรแบบนี้มันมีความรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลนะแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่าเหมือน อาจจะตกงานแบบกระทันหันได้เลยในสำหรับบางคนแล้วก็เครียดด้วยไม่รู้ว่าจะหางานได้ตอนไหนหรือบางคนอาจจะหางานมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ก็เครียดแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ท้อเหมือนกันเนาะประมาณนี้แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีความโชคดีของชาวราศีธนูลัคนาธนูเพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งไม้นะครับหนึ่งไม้มามันแปลว่าคุณสามารถที่จะมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีได้ใครทำการลงทุนคุณจะต่อยอดไปได้คุณก็จะต้องแบบอย่างที่บอกนะบางทีใครถูกดิสรับใครมีปัญหาอะไรต่างๆคุณต้องรู้จักต่อยอดต้องรู้จักพัฒนาตัวเองศักยภาพเรียนรู้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองขึ้นไปถึงจุดเป้าหมายจุดมุ่งหมายในสิ่งที่เป็นนะครับสิ่งต่างๆมันมีการต่อยอดมีการพัฒนาได้อย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วเพราะเด็กถือถ้วยเนี่ยแปลว่าเราต้องรู้จักปรับต้องรู้จักเข้ากับสถานการณ์ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมี Tower มาคุณก็อาจจะเปลี่ยนงานแบบกระทันหันตกงานหรือขาดสภาพคล่องไปในสำหรับใครที่ลงทุนก็ได้เช่นกันก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของกลยุทธ์สิ่งต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งไม้หมายถึงการต่อยอดหมายถึงการพัฒนาที่ดีคุณจะสามารถมีโอกาสมีทิศทางนะครับมีในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะครับแล้วก็ในเรื่องของสภาวะจิตใจทำให้ตัวคุณสามารถกลับมาเข้มแข็งใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่ The Justice Justice หมายถึงการทำสมดุลแล้วการงานของคุณนะครับจะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาไปถึง8ไม้เลยทีเดียวพุ่งทะยานนะครับสู่ความสำเร็จเลยนะถ้าคุณรู้จักปรับสมดุลรู้จักเรียนรู้รู้จักที่จะเข้าใจในธุรกิจเข้าใจในเรื่องของการบริหารการจัดการแล้วก็ในเรื่องของการแบบทำงานแล้วคุณจะสามารถมีโอกาสมีทิศทางแล้วก็มีข่าวดีที่คุณจะได้รับมีอัศวินถือถ้วยด้วยนะครับอัศวินถือถ้วยแปลว่าอะไรที่มันเป็นความอึดอัดความรู้สึกไม่ค่อยโอเคเนี่ยถ้าเรารู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับเด็กถือถ้วยเนี่ยจะค่อยๆพัฒนามาถึงขั้นเป็นไนท์ถือถ้วยไนท์ถือถ้วยเนี่ยจะค่อยๆมีโอกาสมีทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะมีสิ่งที่ดีต่อใจบรรยากาศของการทำงานจะค่อยๆโอเคขึ้นทำให้ตัวคุณผ่อนคลายนะครับแล้วก็รีแลกซ์มากขึ้นแล้วปัญหาสิ่งต่างๆคุณก็สามารถจัดการแล้วก็แก้ไขตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันระมัดระวังมีปากเสียงมีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานสักนิดหนึ่งบุตรบริวารยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีเรื่องของเพื่อนนะครับยังสามารถที่จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีได้นะแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นไพ่ Nine of Swords แล้วก็ The Tower ใครที่เดินทางนะระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับเคารพกฎจราจรมากๆนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยด้วยนะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยบางคนอาจจะมีความเครียดมีไมเกรนเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็อย่าวิตกกังวลจนเกินไปปล่อยวางนะครับ ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาก็ได้เพื่อที่คุณจะได้มีความสุขความสมหวังแล้วก็มีในเรื่องของการเติมเต็มชาร์จพลังงานที่ดีมากขึ้นทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับไพ่การเงินไม่ขึ้นเดี๋ยวขอเปิดไพ่ใหม่นะครับในเรื่องของการเงิน ไพ่ใบแรกนะครับวงล้อแห่งโชคลาภเลย1ถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายไพ่7เหรียญนะครับแสดงว่าการเงินของคุณค่อนข้างดีมากเลยนะครับสามารถหมุนเงินได้โอเคเลยนะจากวงล้อแห่งโชคลาภมีโอกาสที่จะได้โชคลาภได้การเงินที่ดีมีโอกาสที่จะทำกำไรในเรื่องของการเงินที่ดีการงานก็มีโอกาสที่จะพุ่งทะยานนะครับไปสู่ความสำเร็จที่ดีแล้วเนาะแล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามาจากไพ่1ถ้วย คือเด็กถือถ้วยก็ข่าวดีแล้วอันนี้ก็คือข่าวดีเรื่องการเงินใครที่ให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยนะอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจมีความรู้สึกเหมือนแบบไม่ชัดเจนต่างๆแต่ไพ่วงล้อแห่งโชคลาภแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยมามันแปลว่าอาจจะมีความหวังใหม่ที่คุณนั้นได้รับแปลว่าเขาอาจจะแบบมาคืนคุณแล้วหรืออาจจะทยอยคืนอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะแล้วก็การเงินเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเป็น7เหรียญ7เหรียญเนี่ยใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเงินเนี่ยเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันนะครับหรือในเรื่องของ เงินประกันเวนคืนสิ่งต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้การเงินเข้ามาหมุนเงินได้คล่องมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแบบโอเคเลยแหละนะครับไม่ถึงกับขัดสนเนาะแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษารถบ้านนะครับหรือบางคนอาจจะต้องมีประกันสุขภาพประกันรถด้วยเช่นกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นรายจ่ายที่คุณต้องเต็มตัวรับมือด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนู ทีนี้เราไปดูโชคลาภกันบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงทุน ไพ่ใบแรกนะครับได้ไนท์ถือถ้วย คิงถือไม้ ไพ่ใบสุดท้าย10ดาบ คุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลลาภลอยอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีคุณอาจจะมีโชคมีลาภเด่นนะครับกับเพศชายเนาะมีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้จากเพศชายโดยเฉพาะอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าก็ได้หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้และเป็นเพศชายนะครับมีโอกาสที่ตัวคุณนะครับอาจจะมีเลขเด่นนำโชคนั้นเป็นเลขท้ายทะเบียนรถเนาะลองไปดูสำหรับผู้ชายนะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่มีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรเลยนะครับส่วนทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนกันบ้างการลงทุนของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับจะมีโอกาสพัฒนาในเรื่องของการเรียนการศึกษาการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมี mindset ที่ดีมากขึ้นมีในเรื่องของการลงทุนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่ามีข่าวดีเข้ามาจากไพ่ Nine of Cups เกิดขึ้นเนาะแสดงว่ามีโอกาสที่คุณจะมีข่าวดีมีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาการต่อยอดในเรื่องของการลงทุนนะครับบางคนอาจจะลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin Ethereum Altcoin ต่างๆมีโอกาสที่จะมีการแบบมีสิ่งที่ดีต่อใจมีข่าวดีเข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะลงทุนแล้วมีผลกำไรมีการเติบโตมีการพัฒนาบริหารจัดการเรื่องของพอร์ตการลงทุนได้ประสบความสำเร็จแต่บางคนอาจจะมีการขาดสภาพคล่องหรือมีปัญหาในเรื่องของการขาดทุนได้ในสำหรับบางคนใครที่เล่นแบบเขาเรียกว่าเก็งกำไรระยะสั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแต่โดยภาพรวมใครที่กำลังขาดทุนเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะมันจะมีข่าวดีเข้ามาทำให้ตัวคุณอาจจะมีพอร์ตนั้นเติบโตแล้วก็พัฒนาไปอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณสามารถทำกำไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมันมีข่าวดีเข้ามาแล้วเนาะทีนี้เราก็จะ สามารถที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาที่ดีได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ